เคยได้ยินคำพูดนี้ไหมครับ ติดคุกดีกว่าตาย เสียเงินดีกว่าติดคุก เดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมครูเดียใน channel จารย์เดียอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆครับ ขับรถมาผมกำลังจะไปธุระนะครับ แล้วก็คิดคอนเทนต์ออกพอดีนะครับ พอดีเลื่อนไปเห็นเพจ ของ คนที่ผมติดตามอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มีความรู้เรื่อง Home Defense นะครับ เป็นอย่างมาก ท่านก็เปิดคอร์สตัวนี้อยู่นะครับ หลังจากที่ผมเคยพูดว่าเอ้ยถ้ามีทางเลือกแค่สองทาง นะครับ ระหว่าง ติดคุก กับตายเนี่ยจะเลือกอะไรนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเลือก เลือกติดคุกเลือกมีชีวิตอยู่มากกว่า ถ้ามีแค่สองตัวเลือกนี้นะครับ แต่ว่าเพจนี้นะครับ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยถึงนะครับ ท่านเป็น น่าจะเป็นรองผู้กำกับนะครับ ผมก็ติดตามท่านมานานแล้ว ท่านก็มีแนวคิดมีอะไร ผมก็เข้าไปฟังคลิปท่านอยู่บ้างนะครับ ถือว่าท่านเป็นคนที่มีแนวคิดแล้วก็มีความรู้แน่นมากนะครับ ก็ท่านเปิดคอร์สอยู่เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสมีเวลาก็จะไปซื้อคอร์สแล้วก็ไปเรียนกับท่านนะครับ แต่วันนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบโพสอะไรแนวนี้ว่าติดคุกดีกว่าตายอะไรเงี้ยนะครับ มันมีทางเลือกอื่นไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมา พูดคุยกันนะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับ ตอนนี้ขับรถอยู่ช่วงที่ระหว่างที่รอเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปกัน ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปสนามยิงปืนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้มีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับ ก็พยายามทำคลิปมาลงนะครับ ต้องบอกตามตรงแบบนี้เลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มมาพูดคุยกันเลยนะครับผมเคยจินตนาการถึงเหตุการณ์นี้ไหมครับ สมมติว่าคืนนี้ตอนที่ท่านกำลัง นอนหลับฝันดีเลยนะครับ อยู่ดีๆมีคนแปลกหน้าบุกเข้ามาในบ้าน นะครับคำถามคือ ท่านจะทำยังไง อ่า ท่านจะลุกขึ้นมายิงทันทีเลยไหม นะครับ หรือจะรอให้มันเดินเข้าไปถึงตัวคนในครอบครัวของท่านก่อน แล้วค่อยทำอะไรบางอย่าง ถ้าท่านลองยิงแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้น ท่านจะติดคุกไหมนะครับ หรือถ้าท่านจะไม่ยิงแล้วสุดท้ายตัวเองหรือคนที่ท่านรักลงไปนอนอยู่ในโลงแทน ครับ เรื่องนี้อาจจะฟังดูน่ากลัว แต่มันใกล้ตัวกว่าที่ท่านคิดนะครับ บ้านของเราควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด แต่ถ้ามีใครสักคน พยายามจะเข้ามาทำลายความปลอดภัยนั้น เราต้องรู้วิธีการรับมือ หรือที่สำคัญต้องรอดให้ได้ ทั้งรอดจากคนร้าย และรอดจากการติดคุกครับ ท่านจะต้องเข้าใจสิทธิการป้องกันตัวตามกฎหมายนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจสิทธิของเราก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบแปด บอกไว้ชัดเจนเลยว่าใครก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายได้ ถ้าเจอภัยที่กำลังถึงตัว หรือภัยที่กำลังจะทำผิด กฎหมายฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่ปัญหาคือมันมีแต่นะครับ ถ้าท่านป้องกันตัวเกินกว่าเหตุ ตามมาตรา หกสิบเจ็ด ท่านจะกลายเป็นคนผิดทันที แล้วถ้าเกินกว่าเหตุจนถึงขั้นทำให้เขาตาย ท่านอาจจะโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ตามมาตรา สองเก้าศูนย์ ได้เลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านของท่านตอนกลางคืน ถือมีดหรือปืนเข้ามาทางหน้าต่าง อันนี้ชัดเจนครับ ภัยกำลังจะเกิดขึ้นทันที ท่านสามารถยิงได้ แต่ต้องยิงเพื่อหยุดภัยเท่านั้น ไม่ใช่ยิงไปแล้ว เขาล้มลงแล้ว ท่านยังตามไปยิงซ้ำที่หัวหรือที่อื่น แบบนั้นเรียกเกินกว่าเหตุทันทีครับ สิ่งที่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งก็คือ บ้านของท่านนะครับ ไม่ใช่สนามประลอง แต่มันต้องเป็นที่ที่ท่านและคนที่ท่านรักรอด เงื่อนไขสำคัญในการป้องกันตัว เพื่อให้ท่านเข้าใจง่ายๆว่าเมื่อไหร่ที่เราป้องกันตัวโดยไม่ผิดกฎหมาย ผมสรุปมาให้สี่ข้อเน้นๆเลยนะครับ จำให้ขึ้นใจเลยนะครับผม หนึ่งก็คือต้องมีภัยจริงนะครับ ไม่ใช่แค่คิดไปเอง ไม่ใช่มโนว่าจะมีคนมาทำร้าย ท่านต้องเห็นหรือเชื่อโดยมีเหตุผลอันสมควรนะครับว่าภัยนั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นอยู่จริงๆนะครับ อย่างโจรปีนเข้าบ้านหรือถือมีดเข้ามานะครับ ประมาณนั้น สอง ภัยนั้นต้องเป็นภัยที่ผิดกฎหมาย คือไอ้คนที่บุกเข้ามานะครับ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ตรงนั้น จะมาทำร้ายคุณตรงนั้น เขาคือผู้กระทำผิดนะครับ ถ้ากรณีที่เขาจะบุกเข้ามาทำร้าย สาม ภัยนั้นต้องเกิดขึ้นทันที ท่านสามารถตอบโต้ได้แค่ตอนนั้นที่ภัยกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ หรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาวิ่งหนีไปแล้ว ท่านยังตามไปยิงทีหลังเนี่ยนะครับ แบบนี้เรียกตามล้างแค้น ไม่ใช่การป้องกันตัวแล้วนะครับ และ สี่ สุดท้ายนะครับ ต้องป้องกันอย่างพอสมควรแก่เหตุ นี่คือหัวใจสำคัญ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ยิงพร่ำเพรื่อ ไม่ซ้ำ แค่ยิงเพื่อหยุดยั้ง ไม่ให้เขาทำร้ายท่านหรือคนอื่น ก็พอแล้วครับ แนวทาง Home Defense เบื้องต้นนะครับ สำหรับปกป้องชีวิตและทรัพย์สินเลยนะครับ ก็คือ เมื่อเรารู้กฎหมายแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าเราจะเตรียมตัวยังไง ให้พร้อมรับมือ อันนี้ไม่ได้จะให้ท่านไปฝึกแบบหน่วยสวาทหรือหน่วยคอมมานโดอะไรนะครับ แต่เป็นสิ่งง่ายๆที่ประชาชนอย่างเราๆทำได้จริงนะครับ อย่างแรกเลยก็คือล็อกบ้านและจัดบ้านให้ปลอดภัย เช็คประตูหน้าต่างให้ดีนะครับ อาจจะต้องติดเหล็กดัด เป็นไปได้ที่สุดเลยนะครับ บ้านที่มีกล้องวงจรปิดนะครับ ติดไว้รอบบ้านเลย ให้จับภาพได้แบบมุมกว้างๆ และตรงบริเวณที่เป็นจุดอับสายตา ควรมีไฟส่องสว่างให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้มีมุมมืดให้คนร้ายซ่อนตัวได้นะครับ ต่อมาก็คือการต้องซ้อมทางหนี แล้วก็เตรียมจุดรวมตัว ข้อนี้นะครับเป็นสิ่งที่หลายท่านมองข้ามนะครับ บ้านเราควรจะเป็นที่ที่เรารู้เส้นทางมากที่สุดนะครับ แล้วก็ต้องรู้ว่าจะต้องให้ครอบครัวไปรวมตัวที่ไหนนะครับ เป็นจุดที่ท่านหลายท่านมองข้ามมากที่สุดนะครับ ลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ท่านจะให้ลูกเมียท่านไปหลบที่ไหน ห้องน้ำ ใต้บันได ห้องนอน ต้องมีจุดที่ทุกคนรู้และไปรวมตัวกันได้ทันทีนะครับ ไม่ใช่พอเกิดเรื่องแล้วต่างคนต่างวิ่งมั่วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ ล็อกตัวลูกก่อนเลยนะครับ ล็อกตัวลูกไว้ก่อน ไม่ใช่เปิดประตูออกไปยิงมั่วนะครับ โดยไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนนะครับ โอกาสที่จะโดนคนในครอบครัว เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ วางจุดเก็บปืนอย่างปลอดภัย และยิงอย่างมีเป้าหมาย สำหรับคนที่มีปืนถูกกฎหมายนะครับ วางจุดเก็บปืนให้ปลอดภัย และก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับ สำคัญที่สุดใช้กล่องปืน อาจจะเป็นตู้เซฟเก็บปืนเหมือนของผมแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือกล่องนิรภัย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่าง นะครับ แต่ต้องแน่ใจว่าเด็กๆในบ้าน หรือคนในบ้านที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้ ห้ามวางปืนไว้มั่วซั่วเด็ดขาดนะครับ ต้องมั่นใจว่าลูกหลานจะไม่หยิบจับปืนขึ้นมาเล่นนะครับ และถ้ากรณีที่ต้องใช้ปืนจริงๆ จำไว้เลยนะครับ ยิงอย่างมีเป้าหมาย ทางที่ดีท่านอาจจะต้องไปลงคอร์ส ยิงปืนขั้นพื้นฐานไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ท่านแบบรู้จักการใช้ปืนอยู่บ้าง นะครับ ไม่ยิงมั่วซั่วไปโดนอย่างอื่นที่เราไม่ต้องการที่จะยิง นะครับ ไม่ใช้ปืนขู่ ถ้าจำเป็นต้องยิงให้ยิงเพื่อหยุดนะครับ ไม่ใช่ยิงเพื่อฆ่า อย่าไปหลงภาพจำกับในภาพยนตร์นะครับ ที่พระเอกยิงไปโดนปืนโจร โดนแขนโดนขาแล้วโจรล้มอะไรเงี้ยนะครับ ในชีวิตจริงนะครับ ปืนไม่ใช่เวทมนต์นะครับ ไม่สามารถที่จะ ควบคุมจุดยิงได้ไหนจะตื่นเต้นไหนจะแบบอะดรีนาลีนหลั่งนะครับ สามารถยิงพลาดได้ แบบยิ่งช่วงตื่นเต้นเนี่ยโอกาสที่เราจะทำอะไรลุกลี้ลุกลนแล้วยิงไปโดนสิ่งอื่นที่เราไม่ต้องการยิงดีไม่ดีอาจจะโดนคนในครอบครัวก็ได้นะครับ เป้าหมายของท่านนะครับคือการหยุดภัยเท่านั้นนะครับภัยต้องจะถึงตัวเท่านั้นนะครับทีนี้เรามาลองจินตนาการนะครับในสถานการณ์จริงกันดูบ้างนะครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าสิ่งที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ จะเอาไปปรับใช้ในสถานการณ์จริงได้ยังไง นะครับในกรณีโจรปีนรั้ว มีอาการมึนเมาถือมีด ลองคิดภาพนะครับ ท่านกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียง โผล่หน้าต่างไปดูเห็นคนเมาปีนรั้วเข้ามาในบ้าน ถือมีดปลายแหลมอันเบอเร่อเลยนะครับ แบบนี้ท่านจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ท่านสามารถโทรเรียกตำรวจได้ทันไหมนะครับกดหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาเจ้าหน้าที่ แล้วลูกๆท่านอยู่ที่ไหนกำลังนอนอยู่หรือเปล่าอาจจะแบบอยู่ห้องเดียวกันหรืออยู่คนละห้อง นะครับจุดนั้น ท่านจะรอให้เขาเข้ามาถึง ตัวท่านใกล้กว่านี้ไหม หรือกรณีแบบนี้ภัยมาแล้วชัดเจนว่ามีอันตราย ท่านมีสิทธิ์ป้องกันตัวได้หรือไม่นะครับอันนี้คือสถานการณ์จำลองลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับในสถานการณ์ที่หนึ่ง ในสถานการณ์ที่สองนะครับมีคนคลุ้มคลั่ง พังรั้วเข้ามานะครับจะเมาอะไรมาไม่รู้แหละพังบ้านเข้ามา แบบเนี้ย ยิงได้เลยไหมหรือต้องรอให้เข้ามาใกล้แค่ไหนนะครับ คำตอบก็คือ ถ้าเขามีท่าทีที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับหรือเข้ามาถึงตัวได้ทันที การยิงเพื่อหยุดยั้งก็สามารถทำได้ครับแต่ต้องพิจารณาความพอสมควรแก่เหตุ และต้องดูว่าภัยนั้นมัน ทันทีทันใดจริงๆนะครับ ต่อไปสถานการณ์ที่สามนะครับกรณีคนร้ายเดินเข้ามา ไม่ชัดว่าอันตรายหรือไม่นะครับ มีคนแปลกหน้าแค่เดินเข้ามาในรั้วบ้านท่านเฉยๆ ไม่ได้ถืออาวุธไม่มีท่าทีคุกคามชัดเจน แบบเนี้ย ท่านไม่สามารถยิงได้นะครับ เพราะอะไรเพราะภัยมันยังไม่ชัดเจน นะครับไม่ใช่ภัยที่กำลังจะถึงตัว สิ่งที่ท่าน ควรทำคือเตือน ถอย แล้วก็บันทึกวิดีโอหรือบันทึกภาพนะครับ เตือนคือการตะโกนออกไปให้กล้องได้ยินนะครับก็คือหมายถึงว่าจะเป็นกล้องมือถือท่านที่กำลังแบบบันทึกภาพอยู่ นะครับหรือกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้สำคัญ เตือนก่อนนะครับตะโกนว่า คนที่เข้ามาในเขตเราไม่มีสิทธิ์เข้ามาในพื้นที่นี้ ออกไปเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วท่านตัวท่านเองนะครับก็ถอยเข้าไปในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็บันทึกทุกพฤติกรรมนะครับที่เขาเข้ามา พยายามเช็คว่ากล้องวงจรปิดใช้ได้ไหมหรือถ้าไม่ได้ก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ อันนี้คือจบสามเหตุการณ์แล้วนะครับอันไหนที่อันไหนที่สามารถใช้อาวุธป้องกันตัวแล้วก็ใช้อาวุธป้องกันตัวไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดการต้องยิงกันจริงๆนะครับท่านต้องทำอะไร อ่าถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆต้องยิงและไม่มีวิธีอื่นละนะครับท่านเข้าถึงตัวปืนได้แล้วนะครับ ยิงเพื่อป้องกันตัวนะครับถ้าท่านยิงออกไปแล้ว ขั้นตอนหลังจากนั้นที่สำคัญนะครับไม่แพ้กันเลยถ้าทำผิดพลาดตรงนี้คือมันการเป็นการยิงออกไปแล้วแหละท่านต้องรับผิดชอบกระสุนทุกนัดที่ท่านยิงออกไป นะครับ อาจจะทำให้ท่านกลายเป็นผู้ต้องหาได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วคือท่านยิงออกไปแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำคือ โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งทันที นะครับแจ้งว่ามีเหตุบุกรุก และท่านจำเป็นต้องป้องกันตัว ห้ามหลบหนีนะครับ ถ้าท่านยิงออกไปแล้วนะครับห้ามหลบหนีเด็ดขาด และให้อยู่ในที่เกิดเหตุห้ามไปไหนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ถ้าท่านมีกล้องวงจรปิดหรือมีหลักฐานอื่นๆเช่น วิดีโอจากโทรศัพท์มือถือ ให้เก็บไว้ให้ดีนะครับสำคัญมาก และที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านอย่าไปพูดพร่ำเพรื่อนะครับเวลาตำรวจมาถึงท่านแค่บอกว่าผมป้องกันตัวจากภัยตรงหน้า นะครับแค่นั้นพอเลยนะครับแค่นั้นพอเลยไม่ต้องอธิบายยืดยาว ไม่ต้องแถลงการไม่ต้องอะไรแล้วก็ พยายามอย่าโกหกนะครับอย่าโกหกตำรวจคือพูดไปตามตรงมีอะไรเกิดขึ้นก็พูดไปตามตรง แล้วก็อย่าไปสร้างพยานเท็จนะครับ ถ้าการสร้างพยานเท็จเนี่ยถ้าเขาจับได้เนี่ยโอ้โห เรื่องใหญ่นะครับผม สุดท้ายนะครับก็บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าขอทนายนะครับเพราะว่าทนายเขาจะมีความรู้เรื่องข้อกฎหมายมากกว่าเรา นะครับมากกว่าเราแล้วก็ขอทนายเล่าให้ทนายฟังนะครับ รอให้ทนายมาถึงก่อนก็ได้นะครับรอให้ทนายมาถึงก่อนแล้วก็ค่อยให้การ โดยละเอียดนะครับทุกขั้นตอน ห้ามพูดวกไปวนมานะครับไล่มาตั้งแต่แรกๆเลยแล้วก็เอาคลิปเอาอะไรให้ดู นะครับแล้วก็ไม่ต้องให้การอะไรที่มันเกินความจำเป็นนะครับ เพราะทุกคำพูดนะครับอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองได้นะครับ สรุปนะครับ อยู่รอดปลอดภัยไม่ติดคุก <laughs> อ่ะโอเคนะครับหลังจากที่เราพูดมากันซะยืดยาวนะครับผมขอสรุปให้ทุกท่านฟังดังนี้นะครับการป้องกันตัวให้รอดปลอดภัยไม่ติดคุกนะครับมันเป็นไปได้ นะครับไม่จำเป็นจะต้องเลือกระหว่างโรคมะเร็ง กับโรคเอดส์นะครับอย่างที่ เพจ ท่านที่ผมติดตาม อยู่นะครับขออนุญาตไม่พาดพิงถึงนะครับเดี๋ยวท่านน่าจะพอทราบอยู่แล้วนะครับ ท่านให้ความรู้ได้ดีมากผมไปนั่งฟังท่านไลฟ์สดนี่โอ้ฟังเพลินนะครับน้ำเสียงท่านน่าฟังมากนะครับผม ก็เป็นไปได้ครับถ้ามันเป็นอะไรที่เราวางแผนไว้แล้วนะครับไม่ใช่วางแผนไปไปยิงคนอื่นนะคือวางแผนที่จะ หลบหนีอะไรอย่างที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับผม ถ้าแบบเราคิดล่วงหน้าไว้ก่อน นะครับ แล้ววางแผนไว้แล้ว ไม่ใช่รอให้เกิดเรื่องแล้วค่อยมาคิดนะครับ ก็คือวางแผนคร่าวๆไว้ก็ได้นะครับ ว่า เวลาเกิดเหตุปุ๊บ ครอบครัวเราจะไปอยู่ตรงไหน เราจะไปอยู่ตรงไหน จุดรวมพลอยู่ตรงไหน คือเราต้องทราบตำแหน่งของคนในครอบครัวทุกคนนะครับ ไม่ใช่ว่ายิงไปมั่ว ไปโดนคนนั้นคนนี้นี่ มันจะเรื่องยาว เรื่องยาวบานปลายนะครับ การยิงปืนอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวเสมอไปนะครับ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าบางครั้งการยิงถูกจังหวะ คือคำตอบเดียวที่จะทำให้ท่านและคนที่รักรอดนะครับ บางทีมันก็ถ้ามันจำเป็นจริงก็ต้องยิงนะครับ เพราะว่าเราขอปืนมาเพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินถูกต้องแล้วครับ ผมเชื่อว่าสังคมที่คนดีไม่กลัวกฎหมายนะครับ คือสังคมที่อาชญากรต่างหากที่ต้องกลัว เราไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ ไม่ต้องเป็นตำรวจ ทหาร แต่เราแค่อยากให้คนรักและตัวเราเองรอดนะครับ กลับมานอนด้วยกันทุกคืน กลับมาใช้ชีวิตปกติเท่านั้นเองนะครับผม การทำให้บ้านของเราปลอดภัย เริ่มต้นจากการ คิดให้เป็นนะครับ แล้วก็วางแผนให้เป็น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ผมก็สรุปมาให้คร่าวๆนะครับ อาจจะแบบตะกุกตะกักบ้าง อาจจะพูดไม่คล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็มาพูดประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อคิดเห็นเป็นอื่นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยด้านล่างได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ว่าการป้องกันตัวเนี่ยจำเป็นไหมจะต้องเลือกแค่สองอย่างสองทางเลือกนะครับ ก็คือติดคุกหรือตาย แต่มันมีทางเลือกอื่นไหมอะไรเงี้ยนะครับ ที่จะทำให้เรารอด นะครับ ก็ต้องเลือกทางนั้น นะครับ จากที่ผมเคยโพสต์ไปว่า มีตัวเลือกแค่สองอย่าง <laughs> ถ้าสมมุติให้เลือกแค่สองอย่างนี้เลยเกิดเหตุมาปุ๊บ ได้เลือกแค่สองอย่างนี้เลยนะครับ ต้องเลือกอันไหน ส่วนใหญ่คนเราก็เลือกที่จะมีชีวิตรอดนะครับ ถึงแม้จะรอดไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่เป็นอิสระของชีวิตก็ตาม นะครับ แต่ถ้ามีตัวเลือกอื่นให้เลือกได้ไหมก็สามารถที่จะเลือกได้ อย่างที่ ท่าน เพจท่านนั้นพูดนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเลือกโรคมะเร็งกับโรคเอดส์เสมอไปนะครับ เรามีทางเลือกอื่น เราก็เลือกแบบนั้นนะครับ ปืนจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่นึกถึง นะครับ ก็ถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้น ถ้ามีเรื่องมีราวมีอะไรนะครับ เอา มอตโต้ผมไปพูดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดในตอนจบนั่นก็คือ อดทนต่อความเจ็บใจนะครับ ยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืน สำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ